กำลังประสบปัญหาการเลือกชุดคลุมท้องอยู่ไหมครับ วันนี้ Everyday Look by อุ้มรัก วัดขนาดชุดคลุมท้อง 2XL ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ให้ดูนะครับสำหรับคุณแม่ท่านไหนที่ต้องการให้ทำคลิปชุดไหนคอมเมนต์บอกร้านได้เลยนะครับ
BJ 1096ไหล่16 นิ้ว วงแขน 20 อก 42 ความยาว 41 BI 1109ไหล่ 17 วงแขน 18 อันนี้อกไม่น่าเกลียดนะ สวยๆ 48 แต่ 50 ก็ได้อยู่ ความยาว 40 BB 1151 ไหล่ 16 วงแขน 18 อก 42 ได้ ความยาวสุดปลายผ้ามุ้งนะคะ 37 AA 3442 ไหล่ 16 วงแขน 22 อก 44 ความยาว 36 อันนี้ไซส์ 2X นะคะ AB 3442 ที่ไม้ไซส์ XL ไหล่ 16 วงแขนประมาณ 18 19 อกประมาณ 40 ความยาวประมาณ 36 AB 2182 ที่ไม้ไซส์ 2X ไหล่ 18 แขน 18 อก 42 ความยาว 36 มีซิปเปิดให้นม นี่จะมี2สี ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ที่ไม้จะเป็นไซส์ XL โค้ด ABC 168ไหล่ประมาณ10 15 วงแขน 20 ได้ อก 38 ความยาว 44 ด้านหน้ากระดุมจริงแกะได้ทุกเม็ด